สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนดาวฟาร์มนะคะ ก็พามาดูกิจกรรม ลูกหมูนะคะ ออกลูกนะคะ เพิ่งจะออกนะคะอันนี้ได้5ตัวแล้วนะคะ อันนี้ยังมีคราบ อยู่เลยนะคะ แสดงว่ายังจะต้องออกเพิ่มอีกนะคะเนี่ย พอดีเขาคงตกใจนะคะ เมื่อกี้ดวงดาวฟาร์มเดินเข้ามาก็เลยลุกนะคะ อันนี้ยังเป็นคราบใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จำมั่มทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะคะว่า ลูกหมูในวันนี้นะคะ รวมแล้วจะประมาณกี่ตัวต้องรอพรุ่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลูกของยายทวีนะคะ หมูป่านะคะ สายพันธุ์แท้ที่ดวงดาวฟาร์มได้ปล่อยออกไปเนื่องจากว่ามีอายุประมาณ20 ปีแล้วนะคะ ก็ เห็นเธอนอนแสดงว่าเธอน่าจะคลอดอีกนะคะ เพราะว่าลูกๆเพิ่งจะได้5ตัวนะคะ ตรงนี้ตัวแรกนะคะ ตัว2ตัว3ตัว4นะคะ น่าจะคลอดอีกนะคะ เนี่ยค่ะกำลังออกมานะคะ เป็นภาพที่หาดูยากมากนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ หลุดออกมาแล้วนะคะ อุ้ย หลุดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะสำหรับหมูป่าออกลูกนะคะ เราจะมองแบบใกล้ชิดนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้วันที่9นะคะ ก็6ตัวแล้วนะคะ อันนี้4 5 6อันนี้ท้อง2นะคะ ท้อง2เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะออกกี่ตัวนะคะสำหรับ หมูป่า นะคะ ท้องที่2นะคะ ปกติแล้วหมูป่า คอกแรกเนี่ยลูกหมูจะไม่ค่อยได้เยอะนะคะ ประมาณสัก4ตัวนะคะ 4-5 ตัว แต่ท้อง2เนี่ย ปริมาณอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น7ตัว8ตัวนะคะ ท้อง3ท้อง4ก็จะประมาณ10ตัวถึง12ตัวนะคะ เท่าที่ประสบการณ์การเลี้ยงหมูป่าของดวงดาวฟาร์มนะคะ อันนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็ ข้อดีของการเลี้ยงหมูป่านะคะ เขาจะทำคลอดเอง โดยเราไม่จำเป็นจะต้องดูแลเขามากนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยหนาวก็โชคดีนะคะ เพราะว่าหมูป่าถ้าออกลูกช่วงฤดูหนาวเนี่ย ขอทานอภัยนะคะ พอดี ไฟค่อนข้างจะติดขัด นะคะ ถ้าออกลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ยอันตรายนะคะ เนื่องจากว่าหมูป่าเนี่ย ที่ออกมาใหม่เนี่ยอาจจะหนาวสั่นตายนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะว่าตัวที่7จะออกมาไหม อันนี้เพิ่งได้ 5 ตัว 6 ตัวนะคะ ตัวที่ 6 นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ รอสักพัก เขาคงจะปวดท้องอะค่ะ เมื่อกี้ตกใจที่ดวงดาวฟาร์มเดินเข้ามาแล้วเขาลุกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวที่ 7 จะออกมาไหมนะคะ กำลังใช้แรงอยู่นะคะ อันนี้ ดวงดาวฟาร์มใช้ไฟช่วยนะคะในการส่อง ไม่งั้นจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้ท้องสองนะคะ ท้องสอง 6 ตัวแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะ ที่ตอนนี้ผสมแล้ว 11 ตัวนะคะ ก็การคลอดก็ไล่เลี่ยกันนะคะ อันนี้ไฟจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ตัวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็รอคลอดเช่นกันนะคะ แล้วก็คอกถัดไปอีก 3 แม่นะคะ แล้วก็คอกลูกหมูอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ขังไว้เป็นหมูรุ่นสาวนะคะ เดี๋ยวดวงดาวฟาร์มจะต้องต่อไฟไว้ให้เขานะคะ เพื่อป้องกันการทับนะคะ นะคะ อันนี้คงจะต้องเบ่งปวดไฟไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลุ้นกันว่าตัวที่ 7 จะออกไหมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะคะว่าลูกหมูตัวที่ 7 จะออกไหมนะคะ ตอนนี้ 6 ตัวนะคะ ตอนนี้ 6 ตัว ก็คงจะค่อนข้างจะเกร็งๆหน่อยอะค่ะ เนื่องจากว่ากลัวค่ะ กลัวห่วงลูกด้วยนะคะ อันนี้จ้ำม่ำทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ